ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกับช่อง Ccx สองศูนย์สองหนึ่งครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เล่น อะไร เล่นอะไรวะ จะไม่ได้แป๊บนึง อ๋อแมพปากัวผมไอ้เพิ่งเพิ่งนึกออก เกมจะไปเปิดที่แมปเลย โอเคไหม ถามว่าผมใช้ resource pack อะไรยังไม่แจกครับผมยังผมยังไม่บอกด้วย โอเค เฮ้ย อ่านไปก่อน คนสร้างแมปจริงไหมเนี่ย อ๋อคิดอ่านอังกฤษไม่ออกครับผมโอเคโอเค เอาตัวลงมา กระเด็น ลูกธนูมีไม่จำกัดด้วย ดีแล้วใส่ภาษาไทย ใส่ภาษาอังกฤษก็อ่านออก โอเค ดาบ โอเค เริ่มเลย ทุกคนอยากดูการปากัวของผมไหม ก็นั่นแหละครับการปากัว มันยาก ผมว่าใช้คำสั่ง spawn point น่าจะดีกว่า งั้นคลิปนี้ก็ไม่จบอ่ะ จะถ่ายสิบนาที หืม ผมเป็นคนสร้างแบบปากัวมาก่อนผมต้องรู้ ไม่โกงด้วย อือหือ อือ spawn point เลย จังหวะนี้ต้อง spawn point แล้ว คลิปนี้จบจบไปพอสมควรนะ เปิด โอ พี ดีกว่า นี่ โอ พี นี่เปิดเลย ง่ายดี game mode game mode game mode C ได้ละ แค่นี้ก็จบแล้วครับผม โอเค ขอไว้ที่โกงนะผมแต่ก็ ไม่ได้ นี่ก็เป็น resource แสงใหม่ของผม ก็จะเป็นแบบนี้แหละ จบ จบคลิป ยัง วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟเนี่ย แต่เซิร์ฟ แต่เซิร์ฟปิด อืม game mode เอตัวตัว เฮ้ย ผมว่าผมน่าจะทำการ ทำแบบนี้ไปเลยกัน เกมผมต้องขอ spawn point นะ เพราะมันไม่ได้จริงๆอะ ฝนตกจริง โอ้โห ไม่ปิดฝนด้วยครับผม ผมมาชินแบบนี้แหละ ปิดละ อันนี้เปิดแค่ไอ้อะไรอะ ให้มัน เช้าตลอดเวลา เดี๋ยวเปิดคำสั่งนี้ไปแล้วปุ๊บเดี๋ยวเปิดเป็นคำสั่งอื่นนะ คนอื่นผ่านได้แต่ผมทำไมผ่านไม่ได้ ฮะ spawn point พอเดี๋ยวผมจะทับคิวตัวเอง แต่เกิดแต่ก็ต้องห้ามประมาท ถึงมาสักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำการ spawn point ละ ตรงนี้แหละ spawn point เลย อุ้ยโหปรับ เอฟ โอ วี ปรับ เอฟ โอ วี สุดไง ทับคิว คิว ไม่ทันจริงๆด้วย คิว คิว โอเค แต่ไปตอนนี้ผมกระโดดฝั่งนั้นได้เลยแล้วกัน ไม่ต้องตัดแหละ แล้วก็ทับ คิว ถามว่าทำไมผมถึงไม่ปรับไอ้ของไม่ตกนะผม เพราะ ขี้เกียจแล้ว คิว โอ้โห เฉียวนิดเดียว ระยะนี้แหละ คิว spawn point เผื่อไปคิวนี่หายนะ เดี๋ยวสักมาตรงนั้นเดี๋ยวผมจะไอ้ มาตรงนั้นน่ะ น่ะซูมให้ดูหน่อย <laughs> ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ ข้างหน้า ผมก็ไม่ได้เก่งมากนะในการปากัว ก็ลองดูได้ spawn point ตรงนี้มีโอกาสตกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็ต้องระมัดระมัดระวังด้วย เผื่อไปไกลแล้วมันอันนี้อีก อย่าลืมไอ้กดกระโดดอีก คนอยู่ โอ้ย นี่ไง บอกแล้วให้อ่านอังกฤษก่อน <laughs> ต้องอ่านอังกฤษก่อนนะเนี่ย ไม่ได้วะ ผมปรับไอ้อะไร เอฟ หนึ่ง ดีกว่า จะได้ง่ายดี ไม่ลก ไม่ลกตา เอฟ หนึ่ง โห ยากกว่าเดิมอีกสำหรับผม อู้หู นั่นไงว่าแล้ว ดูกันมีใครออนไลน์บ้างวะ มีนี่ น่าสุดเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ อย่าโกง ต้องเล่นคนเดียว ถึงจะมัน ผมถ้าความจริงผมสามารถว่ายน้ำไปตรงนั้นได้เลยนะ ไปเกมโหมดหนึ่งได้นะ แต่ผมไม่ทำ ผมจะให้คลิปนี้ มันยาว แค่นั้นแหละ เดี๋ยวตัดไปตอนตรงตอนที่ผมอยู่ตรงนั้นเลย ไม่ตัดละ ผมสามารถ อันนี้ได้ละ ต้องอยู่ตรงนี้กลางๆ spawn point กูตรงนั้นไม่กล่องเหรอ ขอ game mode หนึ่งละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ เออ spawn point ตรงนี้เลย นี่มันจะโกงนะ แต่ผมก็จะ spawn point ตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็ game mode โอเค ปรับมุมมองให้มันเร็วก็ไม่ผิดนะ นี่ อู้หูแอปเปิลทอง ยากันไฟ กับของไม่ตกเลยของดี เกม เกมรู คีวิกตอรี่ทูโอเค ปึ๊บ แต่ผมจะจะต้องไปเปลี่ยนไปวาด skin ใหม่ฮะ skin แบบไอ้ตรงขามันผิดเพี้ยนนะผมก็คือ มันมันเป็นไอ้ซิแบบอะไรนะ ขาสตีฟอยู่ลองไปหาใน intro นะ มีอยู่ จะเห็นเลยว่ามันเป็น มันจะมีแบบเป็นแบบอะไรนะ skin สตีฟอยู่ตรงขา ผมว่าผมน่าจะต้องไปแก้ละ เพิ่งมาเห็นนี่แหละ เพิ่งมาเห็นตอนสังเกตตอนตัดคลิป ไม่เป็นไรผมมี skin ใหม่ละ แต่ยัง ไม่บอก จะบอกตอนนี้แหละ หลังจากจบคลิปเนี่ยโอ้ก็จบคลิปแล้วโอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ไม่ใช่ มันจะจบคลิปเร็วแบบนี้ไม่ได้ มันจะต้องไปตรงนั้นให้ได้ เบื่อจริงๆสปาไฟ ผมจะต้องไปตรงนั้นให้ได้ห้ามจบคลิปเด็ดขาด ย่า นั่นไงไปละ ทับ game mode C เลย เดี๋ยวผมจะมากระโดดตรงนี้ต่อ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย จะได้เซิร์ฟ เซิร์ฟมันปิดถามว่าเซิร์ฟไหนมันปิดใช่ไหมครับ ดู skin ก่อน skin ใหม่ skin ใหม่มันอยู่ตรงนี้ เอิม เออเออก็ skin ใหม่ ตรงนี้นะผมต้องเซ็นเซอร์เนี่ย skin ใหม่ มาละ skin ใหม่ก็จะอยู่ตรงนั้นนะผม ก็คือได้เพียงแค่เปลี่ยนไปเฉย ไม่รู้ว่าการมันจะเป็นไง skin ใหม่นี้ ก็คือปรับปรุงหมดเลย แล้วผมจะปรับเป็นการปรับปรุงแบบ ครั้งยิ่งใหญ่ โห Ccx สองศูนย์สองหนึ่งรุ่นใหม่ ปรับปรุงต่อแล้วกัน แล้วค่อยจบคลิป อ่ะก็ขอจบคลิปละจบจริงเลย ไปไปดูเซิร์ฟที่ผมโปรโมทเลย ไอในช่วง ช่วงที่ไม่มีสาระเลย ในช่วงที่ไม่มีสาระก็มา มาดูไอเซิร์ฟที่ผมจะโปรโมทกันแต่ก็ปิดไปก่อนนะ เพราะมีปัญหาครับผม ก็เซิร์ฟนี้แหละ อืม ลองเข้าไปเลยครับผมใช่ครับมีปัญหาอยู่ นั่นแหละเรื่องจริง สาเหตุที่ผมโปรโมทไม่ได้ก็เพราะเรื่องนี้แหละจริงวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะแต่ก็เซิร์ฟมันก็เป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็ค่อยโปรโมทนะ ถ้าผมจำได้อะ ก็มาดูนะ มาดูหน้าตาม ในแต่ละแมปที่ผมเล่นมาหมด นี่ไม่เอาชีวิตรอดแล้วนะ อยู่ตรงนี้ตรงนี้เออจบละจบคลิป ไม่จบ ผมมาดูท้ายคลิปนะผมท้ายคลิปนี้จะเป็นคลิป ให้ทายว่าอันนี้คือ resource อะไรนะครับผมผมจะไม่เข้าตั้งค่าให้ดูนะ แต่คือจะให้ทายว่าอันนี้คือ resource อะไรมันถึงเป็นแบบนี้ โอเคให้ทายละ หรือเฉลยดี อืมค่อยเฉลยคลิปหน้าดีกว่า เอาคลิปมาไอ้ กี่วันนั่นแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะ คลิปนี้ไอ้เล่นแบบปลากลัวไปก่อนแล้วกัน เล่นแบบของคนอื่นไปก่อน ค่อยเล่นของตัวเอง ไม่หรอกเดี๋ยวผมจะเล่นของคุณตัวเองไปแหละ ของคนอื่นนั่นแหละ ก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ยให้ resource ให้ดู resource มาได้ add-on ตอนนี้ผมก็มีทั้งซูมทั้งเยอะๆๆๆๆ resource ผมจะไม่ให้ดูนะ เพราะบางคนอาจจะแบบ เล่นเหลี่ยม แบบลองหาพิมพ์ชื่อในแต่ละ resource pack อืมกลัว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  ไปจบ